สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน 2-3 วันแล้วครับไม่ได้ลงคลิป นี่ งานภาคพื้นดินวันนี้
ออกกินดิบเลยมา ลุกขึ้น
ไอ้นุ่นล้อมได้2ต้นแล้วครับ ต้นกลาง
เกี่ยวไว้ได้
เนี่ย
ให้มันออกอย่างนี้
อันนี้ต้
เข้าใจไหม
นกระบอก
ก่อนกินหนมกูไม่ได้ห่อข้าวตัดมาลื่นสุก
หรือว่าต้นมะลึน <laughs> ภาษาโคไทย ถ้าภาษาต้นไม้เขาเรียกว่าต้นนำโชค ถ้าอีสานเขาเรียกกระบอก ถ้าภาษาสุโขทัยเขาเรียกมะลึน นะครับ ทีมงานครับผมพร้อม นะ
เจ็บมัน เหลือหมด
นี่
ดึงใจกระสอบ
ครับ ครับ มากับ ลูกพี่ใหญ่ครับผม ทำน้ำจอบอยู่ อย่าให้เสียชื่อเสียงนะ วันนี้จะมาเล่นต้นนี้ครับนู่นแล้วก็ต้นนู้นแล้วก็ต้นนู้น แต่ดูแล้วน่าจะ เป็นไปตามเป้าหมายอยู่ครับผม ทรงมันจะอ่อนๆ นี่มี3หลักเนี่ย วันนี้ ยั้งมือ แท็กซี่สายลุยก่อนครับผม มาปฏิบัติภารกิจลับ เนี่ย ขุดเล่นกับดินครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตาม นะครับ
แก้วกำลัง
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงครับ วุ่นเหมือนเดิม ขับแท็กซี่ก็วุ่นเหมือนเดิม ขุดต้นไม้ก็วุ่นเหมือนเดิมครับผมไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ครับผม เหลืออีก 167 user ครับผม ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม